สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixel NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ อ่ะ ข้างล่างน่าจะดีเนาะ คนน่าจะน้อย คือมันมีผลต่อการดึงของด้วยนะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหมคนมันจะไม่เยอะ แต่ว่าถ้าเกิดไป ไปช่วงเซิร์ฟเวอร์บนๆเนี่ย ตรงเนี้ยคนจะมากองกันเต็มไปหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมส่งอันนี้ได้ โอ้ แต่ผมไม่มีให้ส่งอะสิ จริงๆวันนี้ผมเล่นไปแล้วนะครับ ส่งไปหลายเหรียญอยู่ เอ่อ ได้ ได้มาหลายเหรียญอยู่นะครับ แต่ก็ ก็ยังถือว่าได้น้อยอยู่ ผมไม่ ไม่ได้เช็คตรงนี้นานแล้ว มี มีขายไหมครับ ไอ้หัวงูตัวเนี้ย นะผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอเช็คก่อน คิดว่าไม่น่ามีใครขายเนาะ มันไม่ มันเป็นไอเทมขายได้ไหม ไม่น่าขายได้ปะ ต้องไปเก็บเอานะครับ เออ ไปเก็บเอา ผมต้องไปเอาหินนะครับ ที่จะไปเก็บ เดี๋ยวผมต้องไปเก็บแหละ เพื่อจะมาส่ง คราวนี้เดี๋ยวผมจะต้อง เดี๋ยวนะ ผมเก็บ Energy ไปแล้ว เอ ผมเอาก้อนหินไปฝากไว้ที่ไหนวะ เดี๋ยวไปดูก่อน จำไม่ได้ เอ่อ จากการที่ฟัง เอ เอ็ม เอ รอบที่ผ่านมานะครับ แนวทางการเล่นเนี่ยนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเพื่อนๆควรส่งบ่อยๆนะครับ ส่งออเดอร์นะครับ ถ้าไม่มีก็ส่ง พยายามส่ง ส่ง ส่งเรื่อยๆ เพราะว่าพูลตรงนี้นะครับ ถ้าคนที่เป็น วี ไอ พี เนาะ มันจะแยกกันระหว่าง เอ่อ คนที่เป็น วี ไอ พี นะครับ กับกลุ่มที่เป็นสายฟรีนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เขาจะกันไว้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสาย วี ไอ พี ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสำคัญมาก เดี๋ยวนะ ผมขอดึงมาสิบ มันดึงดึง มันเอาไปทั้งหมดเลยเหรออ๋อ แบ่งไม่ได้เหรอครับ โอเค แบ่งไม่ได้ไม่เป็นไร พยายามส่งออเดอร์หน่อยนะครับ แล้วก็ ผมว่า ขั้นต่ำจริงๆนะครับ ต่อวันเนี่ยก็ เอาให้ได้สัก สองถึงสาม เหรียญละกันเนาะ นะช่วง ช่วงเริ่มต้นนะครับ คือ ถ้าของบางคนเนี่ยมันไม่ออก มันไม่ออกจริงๆเนาะ นะครับ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ออกในช่วงแรกๆนะครับ กระดานแรกๆอาจจะไม่ออก แต่ว่าพอเรารีไปเรื่อยๆมันอาจจะออกก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ผมว่าจะต้องรีสักพักหนึ่งอ่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราไป เก็บ มาแล้วนะครับ ไปไปล่าหัวงูกันเถอะ เอ้า ลืมอะไรรู้ไหมครับ ลืมมีดตัดครับ อืม แต่เขาว่าอันนี้ตัดได้ใช่ไหม เออ เขาว่ากรรไกรตัดได้นะครับ เดี๋ยวเอากรรไกรมาตัด ผมลืมเลย ขอโทษทีครับ อืม ต้องมาล่าหัวงูก่อนนะ กรรไกรตัดได้ครับ แต่ว่าเห็นเขาบอกว่าตัดได้ ไม่ดีเท่าใช่ไหม เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ผมไม่เคยใช้นะ ผมลืม หรือว่าตัดไม่ได้ เอ้ย ตัดได้จริงๆด้วย ตัดได้ครับ ตัดได้ สรุปว่าตัดได้นะครับ อย่างนี้ก็ไม่ต้องใช้มีดเนาะ เออ คือถ้าผมกลับไปผมมาอีกรอบนึง คือผมต้องเสีย หินตัวเนี้ย อีกสิบก้อนนะครับ ซึ่งหินตัวเนี้ย มันได้ค่อนข้างยากนะครับ อืม โอเค ผมเล่นไป พูดไปแล้วกันเนาะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนไม่ได้ฟัง เอ เอ็ม เอ รอบที่ผ่านมานะครับ จริงๆผมทำคลิปไว้เอ่อแยกไว้แล้วนะครับสำหรับ สรุป เอ เอ็ม เอ นะครับ จริงๆไม่นานนะคลิปนั้น นะครับ แรกๆผมเคยทำ เอ เอ็ม เอ แบบนานมากเลยอะ เออหลายนาทีเลยอะพูดทั้งหมดเลยผมว่ามันก็ นานไปหน่อยนะครับ หลังๆก็พยายามจะลด ระยะเวลาลงนะครับ เอาแค่แบบ สาระสำคัญจริงๆ อันไหนที่ไม่สำคัญเลยก็พยายามไม่พูดละกันนะครับ จะได้ ไม่นานเกินนะครับ ก็คือ เอ่อ ตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวช่วง สองสาม เดือนเนี่ยจนถึง ห้าถึงหก เดือนต่อจากนี้น่าจะมีการอัปเดต อะไรใหม่ๆเรื่อยๆ แล้วก็ แนวทางนะครับสำหรับผมนะมุมมองของผมผมว่าน่าจะ ยากขึ้นนะครับ การ earn ยากขึ้น แล้วก็ การ earn เนี่ย น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องของสายการ หาเงินมากขึ้น นะครับ จะเป็นกลุ่มก้อนละกันเนาะผมมองงั้น คือถ้าถ้าหลายคนจำได้นะครับ สมัยที่ยังไม่มีเหรียญ Pixel เนาะ นะครับ จะเป็น เอ่อเหรียญเบอร์รี่เนี่ยนะครับ ทุกคนจะทำงานเหมือนกันหมดเลย นะครับ นั่นก็คือทุกคนจะไปปลูกพืชแล้วก็มาขาย ปลูก water mint มาขาย หรือว่าไปทำไวน์ขายอะไรเงี้ย นะครับ ประมาณแค่นี้ แล้วก็มาขาย เอ็น พี ซี นะครับ หรือขายใน Marketplace ก็จบแล้ว ก็ได้เหรียญเบอร์รี่ไป แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ละ นะครับ เราต้อง เอ่อเตรียมมาเตรียมเหรียญนะครับ มาเติม วี ไอ พี นะครับ แล้วเราก็ต้องไป เอ่อ ปลูกพืชไปหาเหรียญคอย แล้วก็เอ่อเอาวัตถุดิบไปซื้อวัตถุดิบมาส่งกระดานอะไรเงี้ยนะครับ การเล่นจะเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ต่อไปในอนาคตเนี่ยผมมองว่ามันน่าจะ อย่างที่ผมบอกคือมันมันมันจะกระจายมากขึ้นนะครับ คือ จะมีสาย หลายๆสายเข้ามานะครับ คนที่ อยู่ในกิลด์อาจจะหาเงินกับกิลด์ได้ คนที่เล่นคนเดียวโซโล่คนเดียวก็ อาจจะ มีรายได้ของเขาเองอีกแบบหนึ่ง หรือคนที่เลี้ยงสัตว์ก็อาจจะมีการหาเงินจากการเลี้ยงสัตว์ได้ นะครับ หรือคนที่เป็นอ่ะมีแลนด์มี อะไรพวกนี้นะครับ คนเหล่านี้เขาก็อาจจะหาเงินจาก แลนด์ของเขาได้เหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปมันจะมีอีกหลายวิธี คราวนี้พอมันมีหลายวิธีหลากหลายวิธีเนี่ย ถ้าคน เพื่อนๆคนไหนที่เล่นแล้วก็อาจจะหาตัวตนของตัวเองไม่เจอว่า เอ๊ะ เราจะไปทางด้านไหนดีอะไรเงี้ย ผมว่ามันอาจจะ อาจจะได้อาจจะเอิร์นได้ไม่ดีนัก นะครับ เนาะในมุมมองของผมนะ มันเหมือนเราควรจะต้องเลือกสายใดสายหนึ่งไปประมาณนั้น ใครรู้สึกไหมว่ามันตัดยากกว่าเวลาใช้กรรไกร ตัดหญ้า มันมันได้ยากกว่าใช่ไหม อืม เดี๋ยวดูนะ ได้สิบแล้วอะ <laughs> แต่จริงๆเพิ่งจะได้สิบนะเพิ่งจะได้สิบ มันควรได้มากกว่านี้ ได้สิบเอ็ดแล้ว แต่เรื่องของบอทนะครับก็ยังเป็นปัญหาอยู่เนาะ เกมนี้บอทเยอะจริงๆครับ ผมเองก็เคยเห็นนะบอทเดินแบบ เดินตามๆกันเลยอะซึ่ง มันผิดวิสัยของการเดินไงเดินในเมืองแล้วมันเดินตามกันแบบ เลี้ยวพร้อมกัน เข้าประตูพร้อมกัน อะไรเงี้ยมันแปลกๆไง เอ้าไม่ทัน ทันไหม ไม่ทันนะ เออผมว่าจุดนี้มุมนี้ได้ค่อนข้างเยอะดีนะ ไม่แน่ใจมีมีมุมไหนได้เยอะกว่านี้ไหม และอย่างหนึ่งการที่เรามาแบบ เซิร์ฟเวอร์ล่างๆเนาะมันทำให้ ไม่มีคนมาแย่งเก็บเท่าไหร่ โอเค นี่เสียดายไอ้หัวงูตัวนี้มัน มันขายไม่ได้เนาะ ไม่งั้นผมเชื่อว่ามีคนล่ามาขายแน่ๆแต่อันเนี้ยผมว่ามันเป็นทรัพยากรตัวหนึ่งที่มีการ มีอยู่อย่าง จำกัดเนาะ ต้องมาล่าเองต้องมาเล่นเองเงี้ยไม่สามารถที่จะ เอ่อไปหาซื้อได้ อย่างต้นไม้อะมันมีมันเป็นทรัพยากรจำกัดก็จริงนะแต่ว่า มันหาซื้อได้นะ ไม่ทันไม่ทัน แต่คงไม่ได้จะเล่นนานนะครับ เพราะเดี๋ยว มันจะกลายเป็นคลิปนานไปหน่อย ดูกันตอนนี้ได้เท่าไหร่ สิบเจ็ด เอาสักยี่สิบแล้วกัน ยี่สิบแล้วเดี๋ยวกลับละ ไม่คุ้มหรอกครับกับ หิน นะครับ จริงๆถ้าให้คุ้มจริงๆมันจะต้อง เอ่อ เป็นชั่วโมงอะครับ มาอยู่ตรงนี้เป็นชั่วโมงเลย โอเค ได้มาอีกหนึ่งหัว อืม ไม่ทันนะเนี่ย ไม่ทันนะเนี่ย ได้มาอีกหนึ่งหัวครับ รอนี้ รอนี้ ไม่ได้ สิบเก้า เดี๋ยวรอ อันนี้อันหนึ่ง อีกแค่หัวเดียวพอแล้วครับ อืม ไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้ครับ อืม ไม่ทัน มันผมมาแป๊บเดียวอะ ได้ไหม ไม่ได้ อือหือ เอาได้แล้วนี่ โอเค ได้แล้วครับ ได้แล้วงั้นเดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกัน แต่ถ้ามาอีกรอบคือเราต้องเสีย หินนะครับ เดี๋ยวผมไปเก็บก่อน เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมเอาหินตัวนี้ไปเก็บก่อนนะ มันเต็มช่องหมดแล้วครับ นี่ผมลืมมีดตัวนี้ไป เออ ผมลืม เราต้องใช้มีดตัวนี้ในการตัดหัวงูนะ โอเค เออ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือว่าสังเกตไหมครับว่าช่องพวกนี้ มันมีอยู่อย่างจำกัดใช่ไหมครับ มันมีน้อยเหลือเกินนะครับ แต่ว่า ทรัพยากรที่เราจะต้องไปส่งบอร์ดเนี่ย มันมีหลายแบบมีหลายอย่าง นะครับ ผมแนะนำว่า ยังไงเราก็ต้อง ปลูกพืชหรืออะไรทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกวันใช่ไหมครับ เพื่อให้ Energy มันหมดนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมแนะนำว่าปลูกแค่อย่างเดียวก็พอครับ เพราะมันจะได้ไม่เปลืองช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเราเก็บวัตถุดิบมาหรือว่าช่องของตัวเนี้ยนะครับ ของถุงเมล็ดเนี่ย มันก็เปลืองเนื้อที่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมว่าแค่อย่างเดียวก็น่าจะพอละนะครับ ผมปลูกอย่างเดียวนะ ผมปลูกตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ที่เหลือไม่ได้ปลูกนะ อันนี้ อันนี้ซื้อเอา ผมแนะนำว่าซื้อเอาดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยต้องมาคอยบริหารช่องพวกนี้ด้วย โอเค ผมว่าผมส่งอีกอย่างเดียวพอละ ช่องนี้ อ่ะ ช่องนี้ไป ได้มาหนึ่งเม็ด หมดแล้วเนาะ หมดละ วันนี้ผมน่าจะได้ราวๆ สามหรือสี่เม็ดเนี่ย คิดว่าน่าจะพอละสำหรับวันนี้นะครับ บางคนเขาได้เยอะกว่านี้นะ ผมผมพอละ ตั้งเป้าสำหรับผมมันสักสาม สามถึงห้า ต่อวันก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมไปแช่ออนเซ็นต่อแล้วกันเอ่อ สรุปแนวทางการเล่นในช่วงนี้นิดนึงเนาะ แต่ว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะนะครับ ผมแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆทำหลายอย่างนะครับ เหมือนผมเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทำเหมืองนะครับ ทำ อ่า Farm ไก่ บางคนเลี้ยงผึ้งด้วยใช่ไหมครับ นะ จริงๆผมทำ Farm หนอนไหมด้วยนะ แต่ว่าไม่ทำแล้วเพราะมันเต็มนะครับ แล้วก็ปลูกพืชด้วย ผมแนะนำว่าถ้าอย่างนั้นปลูกพืชแค่อย่างเดียวพอแล้วเอามาขายนะครับ เพื่อให้ energy มันหมดนะครับ แล้วก็อย่างอื่นนะครับ ไอเทมอันอื่นซื้อเอานะครับ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ช่องพวกนี้นะครับ ในการที่จะส่งบางครั้งเราดึงมาแล้วมันจะใส่จำนวนถ้วนๆไม่ได้ใช่ไหม สมมติว่าเขาให้เราใส่แค่สิบชิ้นนะครับ แต่ว่าเวลาเขาขายเนี่ยใน Marketplace เนี่ยนะครับ บางครั้งเขาตั้งไม่ได้เต็ม เอ่อ ไม่ได้เป๊ะออกสิบชิ้นถูกไหม มันก็บางครั้งบางคนเขาก็ตั้งยี่สิบชิ้น ห้าสิบชิ้นอะไรอย่างงี้บ้าง พอถ้าเกิดเรามัวแต่พิมพ์เนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ทันคนอื่นเขาก็มีใช่ไหม ดึงของไม่ทัน บางครั้งเราก็ต้องกดเลย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ก็คือเวลาเล่นนะครับ พอเอาไปขายได้เหรียญคอยมาเสร็จนะครับ เราก็เอาไปซื้อของ ที่อยู่ใน Market เพื่อจะมาส่งนะครับ ให้ได้เหรียญให้ให้มันรีกระดาน แล้วก็ให้มันออกเป็น reward Pixel นะครับ แล้วก็ควรจะควรจะหาให้ได้ทุกวันเนาะแต่เข้าใจแหละบางคนมันไม่ออกเลยก็มีอ่ะบางครั้งรีไปแล้ว สี่ห้า ครั้งไม่ออกเลยก็มีก็อาจจะต้องทำใจแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ลองพยายามอีกนิดนึงนะครับ ออกให้ได้สัก สอง เหรียญถึง ห้า เหรียญผมว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ ต่อวันเนาะต่อวันนะครับ ส่วนเรื่อง Energy แล้วแต่คนซีเรียสไม่ซีเรียสนะครับอืมว่าจะเอาครบให้หมดไหมนะครับ สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะได้เป็นเหรียญ coin ออกมาแหละนะครับ Energy เยอะเหรียญ coin คุณก็เยอะนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเหรียญ Pixel จะเยอะ แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้ได้เหรียญ Pixel เยอะนั่นเองนะครับ ส่วนราคา วี ไอ พี รอช่วงดีๆนะครับ มันมีปรับขึ้นลงนะครับตาม Oracle นะครับ ถ้าราคาเหรียญลงเยอะนะครับ ราคาตัวตัว Pixel เนี่ยก็จะแพงนะครับ คือหมายถึงว่าใช้จำนวนใช้จำนวนเพชรโทษทีใช้จำนวน Pixel เยอะ แต่ถ้าเกิดช่วงที่ราคาเหรียญ Pixel ขึ้นเยอะๆเนี่ย ใช้จำนวนเหรียญ Pixel ในการซื้อ วี ไอ พี เนี่ยก็น้อยลงประมาณนั้น ก็แนวทางช่วงนี้ประมาณนี้ครับโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับผม โอเคก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ